เดี๋ยววันนี้ไปหาเที่ยวงานวันเด็กกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครโทรมาวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มาบินโดรนเอาว่าวลงเด้ง
ด่วนๆเลยรออยู่
เชฟลีโทรให้ผมเอาโดรนไปบินเอาว่าว
โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
ใครเขาเคยเล่าแบบคนบ้าที่ไหนมันจะทำ
นี่ ไหนพ่อเบาอยู่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปดู
โอ้โหอยู่สุดยอดไม้ยิ่งมาเห็นมันอยู่สุดยอดไม้แบบนี้แล้วน้ำลายไปเลยหนึ่งเอื้อและเสียงในหัวตอนนี้ก็คือ
กลืน และ โดรนกูจะตกพังก่อนไหมเนี่ย
เอาวะมาขนาดนี้ละจะไปเที่ยววันเด็กชิวๆสักหน่อยแหละตัวการของคลิปนี้เด็กนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างได้ของขวัญของแจกอะไรมาบ้างเนาะคนแก่ที่ไม่ได้ไปอย่างพี่หน่อยเชฟลีจะมัดเชือกไว้กับโดรนจะบินของหางว่าวที่ติดอยู่บนต้นไม้มาเริ่มทำภารกิจนี้กันเลยเลยว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงกับโดรนมากเลยนะเว้ยไม่มีคนบ้าที่ไหนทำกันหรอกรอบแรกก็ดูสภาพเอาดิโดรนทั้งว่าวติดอยู่คู่กันเลยครับ
อุตส่าห์ ดี วัน ได้ บอก เดี๋ยว แล้วจะ เรามา บอก คือมัน บิน ทั้ง โอ้โห
หัวจะปวดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยดิทุกคนและตอนนี้ก็ได้กู้โดรนคืนมาแล้ว
กด และ โอ้โห
โชคดีที่ไม่พังมาดูกันรอบที่สองครับผมจะค่อยๆบินเข้าเพื่อที่จะทำการนำเชือกเข้าไปร้อยที่หางตาดูจังหวะนี้ครับ
เรา ผม ไป จับ
โดรนผมเสียการทรงตัวเรียบร้อยมันปลิวไปไหนไม่รู้โชคดีที่ผมกลับมาคุมมันได้อีกเชือกก็ได้ไปคล้องที่หางสำเร็จเว้ยเชฟลีกำลังจะทำการดึงว่าวออกมา
แต่ ครั้ง และ หางมาแต่ตัวไม่มาเดี๋ยวพอว้าเฮ้ยหางขาด
นั่นไงมาแต่หางแต่ตัวว่าวไม่มาเฮ้ยอย่าหาทำนะทุกคนก็เกือบพังว่าวก็ไม่ตกลงว่าวก็ด้านไปติดอยู่สูงอีกทำยังไงดีวะเนี่ยทีนี้
โอ้ โดน มา